ทุกคนล้วนมีก้าวแรก แต่สำหรับพวกเราแล้ว ก้าวที่เริ่มต้นในการเดินทางอันแสนไกลไปกับราชนาวี คือเรื่องราวที่ได้ถูกบันทึกไว้ บันทึกในจิตใจของพวกเราตราบนิรันดร์ ชีวิตที่รอนแรมในการทำหน้าที่บนเรือหลวง พวกเราจากบ้านจากครอบครัวบ่อยครั้งจนคุ้นชิน ทิ้งคนที่รักไว้ข้างหลังโดยลำพัง ทะเลกว้างและแสนไกล เราเดินทางกันอย่างไม่รู้จบสิ้น เพียงเพื่อทำหน้าที่เพื่อแผ่นดินอันเป็นที่รัก คลื่นลมไม่อาจขวางกั้นความอดทนและสำนึกต่อหน้าที่ของพวกเราเหล่าทหารเรือได้ การก้าวสู่ฝั่งเยี่ยงทหารนาวิกโยธินแห่งกองทัพเรือ คือบันทึกการเดินทางก้าวสำคัญก้าวหนึ่ง แม้หลายครั้งที่ผ่านมาจะต้องก้าวไปยังแผ่นดินที่ลึกและอันตราย แต่ด้วยเกียรติภูมิแห่งราชนาวี การก้าวในแต่ละครั้ง คือคุณค่าและความหมายที่ได้จารึกไว้ในแผ่นดิน แม้ว่าฝั่งและฟ้ายังสงบจากภัยคุกคาม ทหารต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ก็มิเคยว่างเว้นจากการเตรียมพร้อมเพื่อระวังป้องกัน เสียงปืนอันกึกก้องดังทั่วฟ้าและริมฝั่ง ประกาศให้รู้ว่า แผ่นดินนี้ที่จรดทะเลนี้ยังมีทหารเรือไทยเฝ้าระวังอยู่ กับเรื่องราวจากผืนน้ำท้องฟ้า ที่บินนาวีโบยบินทำหน้าที่ มีเพียงพื้นที่บนดาดฟ้าเรือเท่านั้นที่พวกเขาจะเหยียบย่างลงได้กลางทะเลไกล คือการโบยบินอันเวิงว้าง ที่อยู่เคียงข้างเรือหลวงที่เดินหน้าสู่ทะเลไกล และครั้งแล้วครั้งเล่า ที่เหล่านักบินนาวีเหล่านี้ เดินทางไปยังเป้าหมาย โดยมีท้องทะเลอันกว้างไกลอยู่เบื้องล่าง การต่อสู้กับธรรมชาติของทะเลและฝั่ง อันยากลำบาก เพื่อภารกิจอันแสนลำเค็ญ คือลักษณะเฉพาะที่เหล่านักรบพิเศษแห่งราชนาวีต้องฝ่าฟันให้สำเร็จ คือการต่อสู้ที่ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น พวกเราคือศรัทธาของเหล่าผู้กล้ารบพิเศษทั้งปวง ด้วยธรรมชาติที่ยากลำบากต่อการฝ่าฟัน และดำรงอยู่เพื่อภารกิจพิเศษที่ได้รับมอบหมาย การพึ่งพาตนเองที่พวกเราน้อมนำตามรอยพ่อ คือการสืบสานที่สานต่ออย่างต่อเนื่อง เรือลำแล้วลำเล่าที่พวกเราต่างเต็มใจ ต่อขึ้นจนสำเร็จด้วยความรู้ความสามารถ และแรงกายแรงใจของพวกเราเอง ด้วยการสืบสานของเหล่านักซ่อมสร้างเรือแห่งราชนาวีไทย ต้นประดู่ต้นนี้ไม่ใช่มีเพียงลำต้นและราก ยังมีกิ่งก้านและใบ ให้เป็นเครื่องช่วยในการเติบใหญ่ เช่นเดียวกับราชนาวีไทย ที่มีเรื่องราวที่หลากหลายเป็นองค์ประกอบ ในการขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้า หน้าที่และชีวิตอีกหลายชีวิตในราชนาวีนี้ ล้วนสำคัญ และมีคุณค่ายิ่ง เรือหลวงเดินทางมาไกลแสนไกล ภายใต้พื้นธงราชนาวี ที่มีอยู่ครบหนึ่งร้อยปีเต็ม เรือหลวงลำแล้วลำเล่าถูกผลัดเปลี่ยน ธงราชนาวีผืนแล้วผืนเล่า ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสา พวกเราก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวของกองทัพเรืออันเป็นที่รัก เรา กำลังก้าวออกไปเป็นผู้เฝ้าดูการสานต่อของคนรุ่นต่อไป เฝ้ามองการเติบโตของประดู่ที่งดงาม พร้อมกับได้หวนรำลึกคุณค่าในหัวใจพวกเราทุกคน ที่ได้เคยมอบไว้ให้แด่ราชนาวีนี้ อย่างมีความสุขตลอดไป
ทะเล นั้นเป็นเหมือนถิ่นของเรา จะขอเฝ้า ตราบจนชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็นเช้าเย็นสำเนียงเคยชิน เลือด ไหลริน เพื่อคงเกียรติของนาวี ธงที่ถูกสายลม โบยสะบัดยังพัดปลิว ทิวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครย่ำยี เรือแม้จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี เราขอสละชีพพลี พร้อมกัน ทุกคน